โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ THE JA TV วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox แบบ Sword Blox Online นะครับ วันนี้เรามาในชั้นที่ 7 แล้วนะครับ พอดีว่าผมไปตีบอสชั้นที่ 6 มาได้แล้ว แต่ผมไม่ได้อัดไป แต่ผมตีคนเดียวเลยนะ คือตีเกือบชั่วโมงอะวิ่งไปแทงวิ่งวิ่งไปแทงวิ่งไปแทงออกวิ่งไปแทงรีเลือดอย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยเกือบชั่วโมงอะบอสชั้นที่ 6อะตีอยู่คนเดียว <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่ 7 เลยดีกว่าว่ามันมีอะไรมั่ง ก็จะเป็นเหมือนป่าออกสีม่วงๆนะ โอ้แสงสวยเกิน monster ในนี้ก็จะเป็นเห็ดนะ เห็ด เออเออ โอ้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  โอ้แค่เห็ดตัวเดียวเนี่ยได้ EXP เท่าไหร่ ได้ EXP อยู่ที่ 87.5 นะ แล้วเราก็เดินไปตามทางเลยดีกว่า โอ้โห อุ้ย อะไร สู้ไม่ได้ <laughs> อุ้ยอุ้ย มีเห็ดตัวใหญ่ด้วยเหรอ เราพยายามดูว่า เฮ้ย อะไรนะเห็ดเนี่ย พยายามดูว่าตรงไหนมันมีที่เหมือนเป็นหอคอยสูงๆนั่นไง ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปดูหอคอยในนั้น แล้วก็จะมีหมาตัวสีเขียวนะ มีเห็ด มีหมาตัวนี้ ตัวนั้นน่ะ เป็น monster ป่าวะ ตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่ใช่ monster ดีกว่า ไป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  มีเห็ดกับหมานะ ในแบบนี้ จะเป็นทำนองออกสีม่วงๆแล้วเป็นเหมือนป่านะ อะไรจะตามไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนี่ย วิ่งไปดู พยายามแบบไหนก็พยายามดูว่าไอ้ที่สูงๆอ่ะ นั่นแหละ มันคือหอคอย มันเป็นคือชั้น ตีบอสทั้งนั้นเลย โอ้ตรงนี้รอยมีใครล่างเอาไว้เนี่ย อ๋อ แล้วอะไรจะตามมาอีกเนี่ย โอ้ ช่วงนี้ก็จะแคสคนเดียวไปก่อนนะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีใครว่างกันเลย โอเค แล้วก็เดินไป ทางนี้เปล่าวะ น่าจะใช่แหละ เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะ cast map อื่นด้วยนะ ก็คือจะ cast สลับกันไปสลับกันมาก็ เหมือนถ้า cast แค่อันเนี้ยมันก็จะน่าเบื่อไปอะ ถ้าใครมีแนะนำ map อะไรที่สนุกสนุกดีๆที่มันน่าเล่นก็บอกผมได้นะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้ มนุษย์หินเนาะ เป็นมนุษย์หินนะ มันตีเราไปเนี่ยโอ้โอ้เกือบตาย เหมือนจะปิงนะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวไปก่อนเลยว่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบอสก่อน ว่ามันมีอะไรบ้าง เป็นคนที่เวลน้อยที่ <laughs> ขึ้นมาสู่ถึงชั้น7เลยนะ ไป ตอนนี้เลเวล skill ผมก็ อยู่ที่ 45.75 นะตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าพอขึ้นร้อยว่าเป็นตัวดาบไอ้นี่มันจะ เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะว่าจะมีเอฟเฟกต์อื่นมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปก่อนดีกว่า วิ่ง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  โอ้ทางไงประตูทางเข้าไปเราจะไม่ต่อสู้นะ <laughs> เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สิน จุตัวอะไรอะต้นไม้อะอุ้ยหายไปไหนแล้วอะ อุ้ยมันกระโดด ลบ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  ไปง่าย โอ้เสียงรถดังมาก ไปพร้อมกับผมทุกคนไป ตื้อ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  พอตายไปแล้วด้วยนะ ตึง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  ชั้นที่7เหรอ โหคือตึกนี้คือสวยมากนะออกสีม่วงม่วงเย็นเย็นตาดีอะ ชอบอะ เฮ้ยอะไรอะ โดดไปแล้วโดดเข้ารูไปเลย โคตรสวยข้างบนอะ เหมือนพวก แมป สองแมปสองแมปเอแมปสามแมปสี่นี่เป็นงานเผาเลยนะพวกนี้เหมือน ก็สวยดีอ่ะ สวยใช้ได้เลยเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าไหร่เกมนี้มันจะอัปเดตพวกอะไรพวกเอฟเฟกต์อะไรให้มันสวยๆ อ้าวชิบหายแล้วไม่ใช่ประตูนี้ ประตูนี้เหรอ อ้าว <laughs> ไม่ใช่ประตูนี้ แสดงว่าต้องเป็นประตูนี้แหละถ้าไม่ใช่ประตูนี้ไม่รู้จะประตูไหนแล้วล่ะ โอ้ยมีคนอยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ยพวกนายสวัสดีครับ มีคนเดียวอ่ะ บอสไม่เกิด พวกเพื่อนๆเรากำลังไปตีกันอยู่โอ้ โหดูลุมตียืนลุมตีอ่ะ นี่ช่วยเพื่อนตีอ๋อเจ็บโอ้ยอย่าตีอย่าตีเราบอสชั้นนี้มันบักนะมัน บอสชั้นนี้มันจะ <laughs> มันไม่ตีเราเนี่ยเรายืนตีได้เลยเนี่ย เห็นปะ สบายเกินโอ้ยอย่าตีเราดิ รอให้เพื่อนตีแล้วเราอันนี้ <laughs> สบายเกิน นะ อึชอึชเอาดิเอาเลย บอสชั้น7จริงปะเนี่ยมาเลยมา รี stamina กัน โหดูตี รถเป็นคืบเลย โอ้เถื่อนเกิน โหดูตีดิ มันบอสชั้น7จริงปะเนี่ย ง่ายเกินไปละมา โอ้อย่าตีเราดิเพื่อนโอ้ เราเหลือน้อยเราเข้าไปดีกว่า damage เพื่อนมันแรง <laughs> โอ้โอ้ เอาเลยเนี่ย เงี้ยว ดูดิโอ้ EXP 5,300สุดจัด โหแล้ว อย่างนี้ก็ฟาร์มสบายเลยดิโอ้ ดีเกิน โอเค โอเคตอนนี้เราก็ได้ warp มาชั้นที่8แล้วนะครับเนี่ยโอ้โห โอ้ยดวงจันทร์ยังใหญ่ โอ้ยยังสวย โหสวยเกิน โอเคงั้น part นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ มา ไปชั้น7ให้ดูว่ามันไปทางไหนมายังไงมีตัวอะไรบ้างแค่รีวิวคร่าวๆครับ บอสก็เป็น bug นะ <laughs> พอดีบอสมันไม่ได้ตีเราเลยมีแต่คนมาตีเรา <laughs> โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ บอกมาก็ได้นะครับว่าจะให้เล่น map ไหนไปรีวิว map ไหนหรือมี map ไหนแนะนำผมก็ไม่ค่อยเก่งอะไรแบบนี้โอเคงั้น see you later bye จุ๊บจุ๊บ